พุทธังสารนังัจามิธรรมังสารนังัจามิสังฆังสารนังัจามิข้าพเจ้าขารัตนากำลังบารมีหลวงปู่ดุลยมะปัญโยกำลังบารมีพระพุทธเจ้าทุพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุพระองค์บารมีพระธรรม พระอาหารหันต์พระอริยสงฆ์พระโพธิสัตว์พระมหาจักรพรรดิุกพระองค์ตั้งแต่อดีตกาลองค์พระปฐมถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันและพระพุทธเจ้าในอนาคตทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกรจกักรวาลตั้งสัจจะบารมีตั้งอธิษฐานบารมี ั้งกองบุญฝากกระแสจักระพัดไว้อย่างรูปลักษ์พุทธะธรรมะสงะังฆะทั้งหมดทั้งมวลน,นวัตเทพระธานพรจังหวัดจันทบุรีให้เป็นกระแสเดียวกันกันกบจักรพัดหากข้าพเจ้าหรือรูปนามใดก็ตามพบภูมิใดก็ตามสวดจักรพัดขอยกระแสจักรพัดสว่างผ่ามายัางรูปลักษ พุทธะธรรมะสังฆะทั้งหมดทั้งมวลน,นวัดแห่งนี้สว่างแผ่บุญกุศลแผ่เมตตาแผ่พลังงานครอบพิมานแก้วประพวกภูมิทรงรงยานให้กับรูปนามพวกภูมิต่างๆที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ให้กับรูปนามพวกภูมิต่างๆทั่วทั้งจังหวัดจันทบุรีและโดยรอบทั่าไนดีปัจจุบันและอนาคตหากรูปนามใด พภูมิใดมีความทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์หากรูปนามใดพบภูมิใดมีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปและขอทุกดวงจิตทุกรูปทุกนามทุกพทุกภูมิสามารถน้อมจิตอนุโมทนาในทุกภูมิมุศรที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้นตราบดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นเข้าสู่กระแสซึ่งพะนิพานในการอันควรเทอญ หากรูปนามใดพบภูมิใดก็ตามได้เข้ามาสร้างบุญกุศลสร้างบุญบารมีนวัดเทพประธานพรจังหวัดจันทบุรีตลอดจนได้เข้ามากราบไหว้รูปลักษณ์พุทธะธรรมะสังฆะทั้งหมดทั้งมวลนวัดแห่งนี้ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตขอยกระแสบุญเหล่านั้นย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้าย้อนกลับเข้ามาสู่ครอบครัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่คนรอบตัวข้าพเจ้าย้อนกลับเข้ามาสู่พุทธิสต์จักรพรรดิสุคตางนันล้านสุคตาชินมัญชรทุกรูปทุกนามทุกภพทุกภูมิทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุาหมื่นแสนโกักวาลย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่รวมบุญตั้งกองบนฝากกระแสจกักรพรรดิไปยังสถานที่ต่างๆทั่วโลกย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่รวมอนุโมทนานในทุกบุญกุศลที่เขาเจะทั้งหลายได้สร้างขึ้น ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆทั่วทั้งจังหวัดจันทบุรีและเดอรอบย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุม่นแสนโกดจักรวาลทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตตราบดวงจิตของก้าวพระเจ้าทั้งหลายนั้นเข้าสู่กระแสซึซ่งพระนิพพานในการ อันควรเทินนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะณีน,นพรัตส,สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโทธธรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอาหางวันทามิทุรโต อหังวันทามิทตุโยอหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสั ora, พเ pues พธรรมาสัพเพสังฆาระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอารันตานันจะเตเชนะพระขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาระปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรันตานันจเตชนะรักขังพันธามิส,ส,สัพพโสสเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังคาระลปัต,ตาปจเจกาน,นจ่จยยังพลังอรันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอาิธามิธรรมังอาิธามิสังคัง อาทิธามี